คือกูไม่เคยมีห้องทำงานเลย
มึงต้องการเป็นบอส
วันนี้ผมมีห้องทำงานแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวพาไปดูห้องทำงานก่อนเลย core idea หลักแรกเลยก็คือ Human Gallery แล้วก็คือเป็นแกลเลอรี่ที่เป็นรูปภาพแล้วก็เป็นแกลเลอรี่ของคนจริงๆที่เดินผ่านไปผ่านมา
กูมีแบบซับหน้ามันก่อนด้วยตอบโจทย์ฟังก์ชันจริงอ่ะ
ไม่เปิดไฟเปิดอะไรมันจะให้ดูว่าหน้าคนมันหรือเปล่าเห็นไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยปิดได้ไหม <laughs> สภาพดูดิ
พอหน้าชัดแล้วหน้าดูไม่ดีเหรอ
ปิดได้ไหม เฮ้ยตกใจตัวเอง โอ้โหออฟฟิศใหม่โคตรคูลสุดยอดอะไร
น้องเขาคุยโทรศัพท์อยู่
โอ้ย
เขาคุยโทรศัพท์กับลูกค้ามึงมาถึงมึงก็บอกโอ้เมื่อกี้มึงยัง
นี่ใครเป๊กเป็นมนัสต้องเปิดรายการแบบไหนมันก็รู้
แล้วก็ไม่น่าไปสัญญาไว้รับปากไว้มันก็เป็น digital footprint นะมันก็มาจริงโอ้โหเพื่อน
สเปคสเปซ
สุดๆ
อยู่ที่ใช่มาที่ชอบที่ชอบอีกครั้งหนึ่งแล้ว
โอ้โหงั้นมึงไปที่ชอบที่ชอบเลย
ยังไม่ไปอีกมันจุดธูปเรียกกูกลับมานี่ไงเพราะครั้งที่แล้วอ่ะอยู่เป็นถ้ำถ้าไปอยู่
แต่ไม่มีคนแล้วเป็นกูคนเดียวออฟฟิศมาอยู่นี่แหละนี่คือแบบออฟฟิศจริงๆ
เอาไม่ได้นอนนี่เลยก็ดีแต่ครั้งที่แล้วกูชอบมวนนะไว้ตอนกลางคืนที่มันเลิกงานมึงนั่งตรงไหนมึงนั่งอยู่กับน้องๆแล้วมึงนั่งโซฟาตัวนั้นเดินมาไม่ใช่อะไรคานเข่าพี่โอ๊ตค่ะ
ไม่นอนนี่ ใช่ เซ็น
ชีวิตเพื่อนคือแบบสุลต่านนี่คือแบบเฮ้ยเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วแม่งเซ็นนี้
ไม่กูไม่ได้สุลต่านแต่ว่าเก้าอี้ที่กูนั่งอ่ะมันมีอยู่แค่นั้น คือกูไม่เคยมีห้องทำงานเลย
มึงต้องการเป็นบอส
วันนี้ผมมีห้องทำงานแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวพาไปดูห้องทำงานก่อนเลยนี่ห้องทำงานผมเชิญฮะ
คำพูดแรกโคตรคูลเพื่อน
สุดยอด
สุดยอดเพื่อนสุดยอดว่ะ
สวยไหม ห้องทำงาน
ชอบมากแล้วกูเห็นตั้งแต่งานศิลปะแต่ละงานกูชอบนะเนี่ยตัวเป็นน็อตกูก็ชอบงานของคนเชียงใหม่นั่นคือ
มีอาร์จิโน่
อาจิโน่อุ้ยอาจิโน่เพิ่งติดตาม
มี
follow specspace ล่าสุดนะ
น้องแม็กชา
น้องแม็กด้วย
มีซันเต๋ออันนี้ก็มิสเตอร์ครีมอันนี้น้องก้าม
เกินไปแล้ว
น้องก้ามนี่กำลังมาแรงก้องการ
กองการก็มา
อันนี้ exhibition ที่นิวยอร์กอันนี้ทูเฉย
เฉย ทูเฉยก็ขึ้นอ่ะ
จริงๆแล้วของพวกนี้มันอยู่ในบ้านนั้นหมดนะเว้ยของเล่นด้วย art toy ด้วยมันแอบอยู่ในห้องประชุมแต่มันถูก turn เป็นภูเขาอยู่ของที่เรามีทั้งหมดอะลองแกะออกมาดิ แล้วมันสึกพอดีเลยเว้ย
แล้ว fit for office พอดีแต่มึงเข้าใจว่าการออกแบบต้องคิดอยู่แล้วว่าโทนสีมันต้องรองรับความเป็นแกลเลอรี่
พอดี core idea หลักแรกเลยก็คือ Human Gallery แล้วบอกจังคนออกแบบว่าช่วยออกแบบออฟฟิศที่มันดูเหมือนออฟฟิศแบบแล้วก็จะเอางาน art ทั้งหมดมาแขวนแล้ว
ถ้าพูดอย่างเงี้ยออฟฟิศที่เป็น real office มันต่างจากออฟฟิศที่แล้วยังไงข้อดีข้อเสียของครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ยังไง
ที่เก่ามันอบอุ่นมันเป็นครอบครัวมันดูอบอุ่นมัน
ภาพที่เห็นแม่งโคตรชอบเลย
เป็นบ้านแต่ว่าหลายคนก็จะชอบที่นี่มากกว่าเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นสัดเป็นส่วนจริงโต๊ะเก้าอี้เปลี่ยนใหม่หมดเป็นโต๊ะแบบไฟฟ้ายืนได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยทุกตัวก็แบบ
โดยเฉพาะใส่เต็ม
มันดีตรงที่ว่าโคตรคูลปาร์ตี้กันบ่อยบ้านเก่ามันเป็นบ้าน
อืม
พอมันเสียงดังนิดนึงวันธรรมดาแล้วมันแดกกันวันธรรมดา
อืม
every day is Friday แม่งแดกกันแล้วมันเวลา ยามาหรือยาแต่ที่เนี่ยมันเป็นออฟฟิศคนเขาไม่อยู่ที่นี่พอ6 โมงเขากลับกันหมดแล้ว
โอ้โห
อุ้ยมันก็อย่างนั้นเลย
ไอ้เหี้ยคุกคลุก
เด็กทุกคนแม่งจะพูดเหมือนกันว่า
คุกคลุกนี่คี
พี่แม่งเหมือนหอในเลยล่าสุดนี้เพิ่งกำลังซื้อเครื่องทำกาแฟให้แล้วก็ข้างล่าง canteen แม่งก็เป็นเหมือนทรงเหมือนแบบผับเกาหลีอ่ะมันก็แดกกันเสียงดังโวยวายได้เต็มที่ถ้ามันไม่กินที่นี่มันก็เฮออกไปกินชาบูกันเฮไปกินส้มตำกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสนิทกันมันก็เลยเหมือนหอใน
อาก็มี อืม อืม นี่คือโคตรคูลตอนนี้คือยังไงนะอันดับที่เท่าไหร่นะ
39 ปีนี้
ที่คนอยากจะเข้ามาทำงานก็ใช่
ที่เด็กอยากทำงาน แต่ว่ามันก็งานหนักนะมันไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวคนจะรู้สึกว่าโอ้โหโคตรคูลไอ้คำว่าหนักไม่โหดโคตรคูล
ไม่ใช่นะอ่ะ
office hour ชัดเจนกี่ชั่วโมงเลยเวลาทุกอย่างตามกฎหมายหมดก็คือมี OT
อืมอืม อืม
ปกติมีสวัสดิการมีประกันกลุ่มบรรยากาศในออฟฟิศดีเพื่อนดีเจ้านายดีที่อยู่ดีมันก็โอเคแล้วทุกอย่างมันจะ
อืม
flow งานออกมาดีเองถูกป่ะ
อืม โอเค specspace เดี๋ยวเตรียมออฟฟิศทัวร์ครับแต่ตอนนี้เริ่มตั้งแต่ห้องของคุณโอ๊ตก่อนดีกว่า
บอกจังคนออกแบบว่าจังไม่เคยมีห้องทำงานเลยว่ะอยากมีห้องทำงานที่เป็นห้องทำงานที่ไม่ดูเป็นห้องทำงานให้ออกแบบห้องนี้โดยที่ให้มัน plain ที่สุด แล้วเราเลือกรูปกับของเล่นมาหยอดให้ห้องมันดูมีอะไรมันคือแกลเลอรี่อ่ะ
มันชอบมากมูจิมากมึงใช่ก็พื้นไม้ผนังขาวอาจจะมี
คือแกลเลอรี่เลย
texture นิดนึงไม่ให้รู้สึกว่ามันนิ่งเกินไป
ใช่ texture นี่คือที่ทำนี่คือเป็นทำเหมือน skim coat เหมือนแกลเลอรี่เลยนะ
โค้ดธรรมดาเลย
ซึ่งคนทำอ่ะเป็นจบจากพอช่างแบบเป็นช่างศิลป์เลยนะ
เอากันไปมันต้อง detail ขนาดนั้น
เฮ้ยแล้วเขาเก่งมากงานไหนที่เป็นช่างธรรมดาทำมึงกับคนที่เขาเป็นช่างศิลป์นะ
เชี่ยชอบ ไม่เหมือนกัน
มึงเห็นมึงรู้เลยว่าเนี่ยคนทำเก่ง
ไม่เหมือนกัน มันเท่ากันหมด
ใช่
แม่งเกือบทั้งห้องมันจะไม่มีหลุมเลย
แล้วมันดูแล้วมันเพลินตา
แล้วก็ลง lighting ในงานภาพ
เก่งมาก ต้องจริงๆต้องขอบคุณพี่จากแลมติจูดเขาอยู่บ้านตรงข้ามกัน
เลย อ๋อเหรอ
ก็เลยอุดหนุนกันมาตลอดแล้วนี่ก็แลมติจูดก็มาดูแลเรื่องไฟให้เพราะว่าเนี่ยไฟนี่มันเก๋ที่มันเป็นรางแม่เหล็กใช่ป่ะไม่ adjust ได้เลย
อ่า อ่า แค่นั้นเอง
แล้วก็มาปรับก็เลยเนี่ยมาหยอด lighting ให้มันเป็นเหมือนแกลเลอรี่อ่ะ
mood แบบนี้มันก็แบบ mood ชิลๆมากเลยอ่ะอ๋อ
ใช่ เฮ้ยโอ้โอ้ โอ้คุณเอาของมาฝากนะฮะ
โอ้โหเป็นไง
โอ้สุดยอดโอ้
specspace ให้มันได้อยู่ที่ใช่หน่อยนี่คืองานเป็นงานของศิลปินไทยที่ส่งไประดับโลกเหมือนกันชื่อว่าปิ่น
เฮ้ย มันสวยตรงไหนรู้ ป่ะ
Metal Art
มันสวยตรงเฉดมันเดี๋ยวผมจะขยับตรงนี้เดี๋ยวผมไปตั้งตรงที่ทำงาน
ให้มันลงตัว
เวลาเปิดมันจะได้แบบ มีเฉดสวยๆ
อะไรเงี้ยมันจะมีเฉดแสงและเงา
งั้นผมวางคู่นี่ไปเลยโงกุล
ปังแล้ว
ปางเจ้าแม่กวนอิมนี่เป็นปางเจ้าแม่กวนอิมแล้วถือบอล4ดาวด้วยเป็นไง
โอ้โห
เป็นไง เป็นศิลปินไทยเหรอ
ใช่ออกแบบโคมไฟเหล็กเนี้ยให้บ้านลิซ่าด้วย
อ๋อเหรอ
ให้บ้านลิซ่าด้วยครับผมมีแค่15ชิ้นในประเทศไทย
เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากครับคุณเป๊ก
เพราะว่ามันหลุดมาจากไอ้คิมตันมาลัยให้มาเป็นของขวัญออฟฟิศใหม่บ้านนะครับ
สวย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 โอ้โหยินดีมากครับขอบคุณมากยินดีกับ
นี่นะครับ
artist ด้วยนะครับที่ได้มาอยู่ที่นี่
นี่ก็อันนี้ด้วย
ยินดี artist ด้วย
คุณปิ่นนะฮะคุณปิ่นนะฮะนี่
ขอบคุณคุณปิ่นนะครับทำงานสวยๆผมจะเก็บไว้อย่างดีเฉดสวยมากเฉดที่ออกมาจากเงาไฟสวยมาก
ของของคุณมาอยู่ที่นี่แล้วนะฮะคุณปิ่น เวลาที่ เวลาที่คุณเหงาเวลาที่คุณเศร้าปิดไฟทั้งหมดแล้วเปิดมันแค่อย่างเดียวอะในมุมกูกูรู้ว่ามันเป็นไง
ใช่แบบแล้วมันอุ่นๆ
ชอบหมดมืดๆ แค่นี้เลย
warm ๆแค่นี้เลยหลายคนทำบ้านเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับ
โคมไฟเหลืองหน่อย
lighting
lighting นะ
ว่ามันสำคัญมากนะเพราะแสงและเงาเนี่ยส่งผลกระทบกับความรู้สึกมากเลยนะ
มันทำให้ไวท์ของคุณเปลี่ยนได้ในเวลาแบบแป๊บเดียว
กับอีกเรื่องนึงคือเรื่องกลิ่น
เหมือนตอนนี้พอออฟฟิศขึ้นมาพอเข้ามา กลิ่นเท้าฉุนมากเลยคุณไม่เอาอโรมามาวางข้างล่างนะฮะ
มึงจะไปเปิดตู้รองเท้าสิโอ้โหกูจะเป็นลมเหมือนกัน
แต่ดีอันนี้พูดเล่นเพราะจริงๆแล้วกูปิดเลยปึ้ง
ใช่
ไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเท้าเลยข้างล่าง
ไม่มีแต่อย่าเปิดเท่านั้นเองเพราะจังหวะเปิดก็ตาลอยเหมือนกันเปิดก็ไปตาลอย
ก็กึกเหมือนกัน
ตาลอยขอบคุณมากคุณเป๊กน่ารักมากครับยินดีมาก
ครับผม เฮ้ยขอแบบอนุญาตนั่งเป็นบอสหน่อยเว้ยเฮ้ยนี่
ดีป่ะเอาเลยเพื่อน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ประเมินพนักงานนั่งตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มไม่ได้ออกจากห้องเลย
พนักงานเข้ามา
45 คนบางคนเครียดนะก่อนเข้ามาหากูอ้วก ไอ้อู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 ฟ้าแลบอ้วกจะเข้ามาหากูเครียด คือมันตื่นเต้นเพราะว่า6 เดือนเราจะประเมินทีแล้วใน part ของเจ้านายกูเป็นคนเด็ดขาดแล้วก็เป็นคนเวลาสั่งงานแล้วเป็นคนเนี้ยบพูดด้วยเหตุผลแล้วก็อธิบายทุกอย่างให้เห็นภาพชัดเจนว่าสิ่งที่ทำมันดีไม่ดียังไงมันเกิดอะไรขึ้นต้องปรับปรุงอะไรบ้างอะไรไม่ใช่คนที่ไล่ลูกน้องออกโดยไม่มีเหตุผลแล้วก็ที่เนี่ย turnover ต่ำมากหมายถึงว่าคนเข้ามาแล้วออกน้อยมาก
แล้วถ้าพนักงานอยากจะเข้ามาโคตรคูลอีกคุณจะบอกเขาว่ายังไง
มี2อย่างที่โคตรคูลรับคือ1คนที่เก่ง2คนที่มี passion ในการทำงานจริงๆบางคนกูรับมามีหลายคนที่เป็น editor แล้วก็ยังไม่เก่งเลยแล้วก็เอามาปั้นจนเก่งบางคนไม่จบไม่ตรงสายแต่บางคนแม่งจบวิศวะไฟฟ้า architecture บางคนจบอย่างนั้นมาแต่มาเสือกมาทำตัดต่อแล้วทำได้ดีด้วยขอให้มึงอยากทำงานแล้วมึงตั้งใจอะเรียกว่าเราเปิดโอกาสให้คน ทั่วไปดีกว่า
โอเคแบบที่ใครอยากจะเข้ามาโคตรคูลก็นั่นแหละเก่งแล้วก็สุดท้าย passion แม้ว่า
ใช่
บอสนั้นจะเคยได้ยินข่าวว่าหมด passion แล้วก็ตาม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเติมให้พนักงาน
เดี๋ยวพาไปดูออฟฟิศดีกว่าว่าเผื่ออยากทำงานมากขึ้นไปออฟฟิศโคตรคูลครับ
สุดไปเพื่อนไป
งานพี่เหินไง
มีเรื่องราวหมดทุกรูปเดี๋ยวผมจิ้มได้เลย
ไอเรื่องราวของมึงคือเรื่องราวที่มึงซื้องานพี่เหินมาแต่เรื่องราวของกูคือกูไปถ่ายรายการเวลาที่กูไปถ่ายรายการบ้านสวนกูชอบจับสัมผัส
ชอบ
texture ต่างๆนานาอะไรเงี้ยแต่จริงๆงานของเขามันจะเหมือนแบบงานที่มันไม่ได้เนี้ยบเว้ย
ชอบดู ใช่ใช่ใช่
งานของเขาคือแม่งสนิมเลยแต่จริงๆเขาคือกี่วันน้ำเกลือกี่วันมึงเข้าใจป่ะ
เอาอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะเห็นข้างหน้าแล้วรู้สึกว่ามันสวยอะแต่จริงๆข้างหลังดูดิ
นี่งานพี่เหิน
ดิป่ะ นี่คือโครงเหล็ก
นี่คือต่อลาบ ก็ไม่รู้ว่ากูเลยสัมผัสเป๊กครับอันนั้นงานศิลปะครับกูว่าอยากจะตัดนิ้วเป็นองคุลิมาลเลยตอนนั้นอ่ะแล้วนี่โอ๊ตไม่ได้ซื้อมาพี่ป๊อปให้มา
ใช่ ใช่ พี่ป๊อปให้มาเป็นของขวัญขึ้นออฟฟิศใหม่เขาบอกว่ากลัวมีงานคนเชียงใหม่หลายคนแล้วศิลปินเชียงใหม่หลายคนแล้วยังไม่มีงาน
อ๋อคุณเหินต่อลาบ
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงไม่มีงานพี่เหินได้ไงเขาเลยจัดมาให้
โหยงานอื่นนี่ story อีกเรื่องหนึ่งของไอโอ๊ต
มีรูปในออฟฟิศเมื่อกี้ก็เป็นของมิสเตอร์ครีมอ่ะ เป็นมิสเตอร์ครีมอ่ะวาดพร้อมกับน้องเด็กออทิสติกม้าทั้งหมดข้างล่างอ่ะเป็นน้อง AA ที่อยู่ในมูลนิธิ Art Story วาดแล้ววาดพร้อมกันโคตรน่ารัก
แต่ดีมันเป็นสิ่งที่ได้
ใช่ใช่ใช่น่ารักน่ารักน่ารักอ่ะไป อันนี้
เฮ้ย
ห้อง nap
เฮียดีว่ะ
ห้อง nap ยังมีรูปเลยเป็นไง ห้อง nap สาวๆอันนี้ห้องหญิงเพราะว่ากฎที่นี่คือพนักงานทุกคน nap ได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงต่อ1วันเลยนะแยกฝั่งชายหญิง
แยกฝั่งไปเลยและเดี๋ยวนี้นี่มีเลขาส่วนตัว
นี่
ไงเลขาส่วนตัวต้องมีประจำหน้าที่สมัยก่อนห้องทำงานไม่มีเป็นข้อเลขาส่วนตัววุ่นวายไหมรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นคอกเป็นคอก เป็นคอก รับโทรศัพท์เยอะกว่า call center อีกอะ
love love สู้ต่อไปแอมกูเข้าใจ
แล้วก็อันนี้ที่สูบบุหรี่
นับชายนับหญิง
ที่สูบบุหรี่ชั้น 5 ใช่
มีสกายไลท์หน่อยนะชั้นบนฟังก์ชันประมาณนี้แล้วก็มีห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำแขกก็จะปิดได้เป็นซ่อนอย่างนี้
แบบนี้
อันนี้ก็เป็นห้อง game room
โอ้
ต่างๆ
ห้องนี้โจทย์ยังไงคือที่ให้กับสถาปนิกไป
บอกว่าอยากได้ห้อง ที่น้องๆชายได้มาแบบพักผ่อนเล่นพูลกันแล้วก็ผ่อนคลายต่างๆ
game room แล้วน้องมาเล่นกันบ่อยไหมเล่นประจำไหม
บ่อย 4-5 โมงมึงจะได้ยินเสียงละป๊อมาแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีทัวร์นาเมนต์โคตรคูลทัวร์นาเมนต์ด้วย
โอ้ว่างานไม่ต้องทำกันแล้ว
ไม่ต้องทำแล้วแม่งซ้อมทุกวันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวให้ตังค์ 5,000 นะโอ้โหแม่งซ้อมทั้งวัน
โอ้โหแม่งเอ้ยโอเคอันนี้ก็คือเป็นห้องพูลและข้างบนเนี่ยก็ให้บรรยากาศแบบเหมือนโต๊ะสนุกสมัยก่อนให้มันแบบโคมไฟโค้งๆหน่อยแต่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็เนี่ยมีงาน
มีซอยชั่นให้มา
art ต่างๆก็นี่ก็
ซันเตอร์
ซันเตอร์แต่ว่าเป็นรูปกูไปงานงานหนึ่งแล้วเขาคือตอนนั้นซันเตอร์เขายังพอว่างอยู่บ้างแล้วเขารู้จักกันก็เลยคุยกันไปคุยกันมาเขาก็เลยวาดรูปนี้ให้
โอ้ย
น่ารักผมรู้สึกผมดูรูปนี้ผมก็ touch เหมือนกันเพราะมันก็ดูมันมีนกอยู่หนึ่งตัว
อืม อืม
ซึ่งเราก็คงจะมองหาอิสระมั้งเพราะว่าทุกวันนี้เราทำงานหนักจนลืมผ่อนคลายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีโต๊ะอยู่วางไว้ตรงโต๊ะพูลเวลาเด็กมันเล่นกันนานๆก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยกูดูอยู่นะกูยังอยู่นะมึงตั้งใจทำงานหน่อย
ใช่ คือผ่อนคลายปลดปล่อย อ๋อแบบนี้อ๋อ
อันนี้ก็ลายเซนเซอร์
สุดยอดเกียรติอนันต์
อันนี้คืองานพี่โกวิท
ออฟฟิศอาร์ตแกลเลอรี่ของจริงอันนี้คือทะลุไปอีกฝั่ง
สุดๆอันนี้คือห้องประชุม
ใช้ในโอกาสอะไรบ้างครับ
ทุกโอกาสเลยประชุมงานประชุมรายการ
อืม
ประชุมก่อนออกกอง
อืม
ใช้ห้องประชุมมี2ห้องมีห้องข้างบนเนี่ยเป็นห้องใหญ่จุประมาณ10คน12คนแล้วก็ด้านล่าง6คนสำหรับ unit เล็กที่ประชุมกันแบบแป๊บเดียวแล้วก็ move เลยอะไรงานพี่ปาล์ม Instinct frame ทะลุด้วยเป็นไงน่ารักป่ะพี่ปาล์มเก่งนะพี่ปาล์มเก่งอะ
โอ้ เก่งมาก
ถ้าสมมติให้กูตีความนะไม่ว่ามึงจะเป็นใครอะสุดท้ายก็ตายเหมือนกัน
ลึกอ่ะนี่คือศิลปินของจริง
มีผสมญี่ปุ่นนะมีลายเส้นญี่ปุ่นผสมนิดนึงอะไรเงี้ยน่ารัก
ไทยแต่ modern ไอ้ แล้วแม่งแค่หลุดกรอบอ่ะแค่คิดแบบหลุดกรอบก็รู้แล้วว่าไอ้
ใช่
คิดได้ไงวะ
ใช่
พี่ปาแม่งสุดยอด
ชั้น 4 คือโซนของสตูดิโอ ใช้ live ใช้ถ่ายรายการ วันนี้มีรายการผีก็เลยเซ็ตกุ๊กกูไว้
โอ้ปิด อ๋อรายการผีใหม่มาอีกแล้ว
และเป็น live ไงตอนนี้โคตรคูลมันมีโคตรคูล live ก็คือจันทร์อังคารพุธเลยแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเติมพฤหัสกับศุกร์แล้วก็ใช้สตูที่นี่เลยแล้วก็กลางวันก่อนที่จะ live ก็ใช้เป็นสตูถ่ายรายการกับโฟโต้วาเธอแล้วก็มีรายการใหม่ของซิลก็ถ่ายที่นี่
ซิลก็มาแล้ว
มีมาแล้วชื่อรายการหน้าซิลหน้าขวาน
โอ้โห ไอ้หน้าซิลหน้าขวานกูเห็นภาพพี่เป๊กลอยมาเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเป๊กไม่หนักชูหนักกว่าเยอะ
ชุหนักแล้วตอนหลังชุหนักเหรออุ้ย
โอ้โห กูบอกเลย อันเนี้ยสตูครับก็
งานชุแน่นอน
เนี่ยมันคือ2ตึกเห็นไหมนี่อันนี้คือเสากลางที่กั้นระหว่างตึกคือเสานี้
ฟังก์ชันตรงนี้ถูกต้องการ
ก็ทุบทะลุ
ถ้าค่าห้องสตูเนี่ยลงไปเท่าไหร่
สตูอันนี้ไม่แพงเพราะมันไม่มีอะไรเลยมันแค่ทำพื้นอีพ็อกซี่แล้วก็พวกผนังนี่ก็เป็นผนังเก็บเสียง
เนี่ยพื้นอีพ็อกซี่นะอีพ็อกซี่ ธรรมดา
ธรรมดาไม่แพงมากยังเหลือรู้สึกว่าอะคูสติกมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันยัง reverb สะท้อนจากพื้นกับเพดานจริงๆอยากให้ทีมอะคูสติกอ่ะมันมีใน Facebook อ่ะมัน suggest มาอยากให้เขาแนะนำให้เขามาดูเหมือนกันว่า
เฮ้ยไม่บอกวันนี้ไม่งั้นจะได้ดิวมาให้ก่อนเนี่ย
เอาเหรอเอามีคนส่ง
แต่เป็น
contact มาดิแต่ว่าให้มัน clean
อะคูสติกมันคือเป็นผนังอะคูสติกที่มันจะลดเสียง soft เสียงลงไป
คือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนทำ live อะถ้าเราไม่ดูเรื่องอะคูสติกบางที reverb มันเยอะแล้วไมค์มันวนคนจะฟังไม่รู้เรื่องเพราะเสียงมันก้องสำคัญอะคูสติกไม่ใช่คำนึงถึงอะคูสติกเอากีตาร์มานั่งดีดอย่างเงี้ยไม่ตลกเลยนะตลกเลย
กล้อง ไอ้เหี้ยมาไม่เหี้ย โอ้ยอันนี้ฮาเลย
ไม่ใช่อะคูสติกคือแบบเสียงอะเสียง
ครับผม
ค่า reverb ค่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
โดยที่สรุปว่าประมาณเท่าไหร่
ไม่กี่แสนนะไม่กี่แสนไม่กี่แสนแล้วไม่แต่ว่าไฟมันเป็นไฟจากสตูเก่าไงเราแค่ซื้อขานี่มาไอ้คานนี่ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทมันเป็นขาที่มันสามารถ adjust ได้แล้วก็เอาไฟยึดได้ว่าเราจะจัด lighting ยังไงอะไรคือเดี๋ยวนี้ออนไลน์เราไม่จำเป็นต้องนี้สเกลใหญ่แบบนั้นแล้วนี่สเกลเล็กแล้วใช้งานง่ายพอ
ที่สำคัญถ้าเหนื่อยๆเสร็จจากงานปาร์ตี้ได้เลยห้องนี้โอ
โอ้ย้
ย
ชั้นนี้ก็เป็นงานปริ้นของน้องมะม่วงแล้วก็นี้เป็นห้องตากล้อง
เฮ้ยอยู่ที่ห้องนี้
เฮ้ยตั้งใจทำงานเว้ย
เฮ้ยโอ้โหขยันโอ้โหมาเว้ยโอ
เฮ้ยรายการมาโอ้โหหลังตรงเลย ตั้งใจทำงาน้
ย
โอเคโอเคอันนี้ห้องตากล้อง
เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะ
แล้วก็ห้องตากล้องก็เป็นห้อง
ทำไม
OB ไปด้วยก็คือ OB มันต้องคอยมองข้างในตลอดว่า live ต้องการอะไรที่เหลือก็เก็บอุปกรณ์อันนี้คือกองก็คือของต่างๆอ่ะพวกมิกเซอร์พวกกล้องพวกเลนส์ต่างๆก็อยู่ในตู้นะไงเป็นตู้เก็บความชื้นอันนี้ห้องเซิร์ฟเวอร์สายแลนทั้งหมดอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเข้านี่แล้วก็
เป็น steam
jump LAN จากนี่ทั้งหมด140 จุดทุก seat มี port line หมด15 โล
เพื่อจะได้ความเร็วสำหรับงานออนไลน์ให้มันเร็วที่สุด
ถูกต้องแล้วก็จัดฟังก์ชัน priority ไว้ว่าเครื่องไหนแรงสุดเครื่องไหน drop ความเร็วช่วงเวลากี่โมงของทางออฟฟิศเพื่อจะมาใช้รูเดียวให้แรงที่สุดเพื่อจะ live ไม่สะดุด
ดีมันก็สามารถแยกกันใช้งานได้
ถูกแล้วมันยืดหยุ่นไง
โอเคมันแบ่งได้ หนักไหมราคาของเนี่ย
ไม่แต่อย่าลืมนะเงินที่เราจ่ายไปมันแลกมาด้วยคุณภาพคุณภาพของ life ที่มันดีไง ฉะนั้นเราควรจะจ่าย
ยังไงก็ต้องกินไฟไหมเปลืองไฟไหม
ไม่ค่อยนะ แต่ก็ต้องเปิดแอร์เลี้ยงนิดนึง แล้วก็ที่นี่ใช้โซลาร์เซลล์ทุ่นไปประมาณ 30% เลย
ลดได้เยอะเลยมึง เยอะนะ
30% เยอะมากนะ คือของที่เราต้องใช้งานอ่ะ
live
ถ้าควรจะลงทุนอ่ะ ลงทุนเว้ย ถึงเวลานะมาแก้นะ เหนื่อยนี่ก็
live ราบรื่น
รูปทูเฉย
ไอ้ยาเสมอ
เสมอครับ
ไอ้ยาอ่ะนี่ก็คือเป็นจุดเชื่อมระหว่างสองตึกเหมือนกัน
นี่จุดเชื่อมระหว่างสองตึก ฝั่งนี้ก็เป็นห้องแอดมินก็ไม่มีอะไร
จะ canteen ข้างล่าง
เดี๋ยวพาไปดูห้อง edit ข้างล่างอันนี้ edit ก็ใหญ่มาดูแบบทุกคนตั้งใจทำงานเลยเป็นไง
เนี่ย ทำเป็นขยันกันทุกคนเลยเนาะ จริงๆแม่งแอบครึ้มกันไปห้องนี้
<laughs> กูชอบ เป็นไงเหมือนในคาเฟ่ป่ะ
เฮียโอ้บางกะปิ
หาง่ายคือฝั่ง post production อยู่นี่หมดหนึ่งฟลอร์เลย
ไอ้เฮียใช่งานค้างอยู่นี่ว่า ทาง SPECSpace Production มีส่งงานมาก่อนเราดีลกับโคตรคูลไว้
นี่ แล้วมัน
ยังไม่เสร็จเมื่อมาพอดี
เงยหน้านะ ถามพี่ยังหนาพี่ทำอยู่ตั้งใจทำอยู่
<laughs> อยู่ที่มันขึ้นเหรอ
นู่นนู่นนู่นเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดฝั่งนู้น
เอาจริงด้วยเฮีย
เป็นไงเป็นไง ไม่มีแกงกันนี่
มันจะตัดยังไงพอได้รับโจทย์มา
แล้วที่มึงส่งมา มันก็ด่าใจ แกเฮียงหนาไงเป๊กแม่งไอ้สัตว์ทำเองเลย <laughs> ไง
ได้โจทย์ลูกค้าตามนั้นมาเราหงุดหงิดไหม
มันไม่หงุดหงิดลูกค้า มันหงุดหงิดมึงตอนเนี้ย พี่จะทำงานถามจังเลยเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องยืดหยุ่น
แก้มันก็น่าจะแก้ง่ายขึ้น
คือถึงเวลาจุดที่เราคุยอ่ะมันก็ต้องยืดหยุ่นว่าอ่ะให้ลูกค้าได้แค่ไหน เราได้แค่ไหน คือมันกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้ว พอคนดูไม่สนุกอ่ะ ลูกค้าก็จะได้น้อย
แล้ว
ส่วนที่เหลือลูกค้าจะแก้ได้ก็คนละครึ่งทางสนุกด้วยกันได้อะไรเงี้ย
ก็เลยออกมาเป็นชิ้นงานแต่ละชิ้นของโคตรคูลนะครับผม
ถูกต้อง แล้วก็ฝั่งนี้เป็น pantry เป็นไงเหมือน station เหมือนร้านกาแฟป่ะ
เหี้ย
ออฟฟิศเนี่ยมันมี 5 ชั้นใช่ไหมชั้น 3เนี่ยมันเป็นชั้นที่ประชากรเยอะสุด ก็เลยทำพื้นที่ตรงนี้ให้เฉพาะฟลอร์ที่เป็นชั้น 3 กับชั้น 4 ลงมาใช้ได้ จะได้ไม่ต้องเดินลงไปชั้น 1 มีอะไรขนมก็แช่ เครื่องทำน้ำแข็งมีให้อุปกรณ์ต่างๆ ก็เดี๋ยวมีเครื่องชงกาแฟอีก มันจะได้ จบที่ชั้นนี้ ก็ตรงนี้มันได้เลยมาถึงแล้วก็อ่ะเนี่ยอยากต้มอะไรกินใช่ไหมอ่ะนี่
เราก็ต้องแบ่งให้เขา
นั่งเป็น hot seat อะนั่งแป๊บเดียวกลับไปทำงานต่อ
ซึ่งในพื้นที่นี้ก็ยังมีงานศิลปะ
ถูกต้องกล้องการหมด
กล้องการ
แต่ว่าเป็นงานปริ้นนี่เป็นงานปริ้นเฮ้ยมันดีนะ เพราะว่าเคยถาม feedback น้องๆน้องๆบอกว่าชอบกับการที่เดินไปเดินมาแล้วเจองาน art ตลอดการครีเอทีฟ
ออฟฟิศครีเอทีฟมึง
ฉะนั้นมันเห็นอะไรแบบเนี้ยมันมีความสุขมีแกลเลอรี่ในออฟฟิศอ่ะ มันอิ่มเอมหัวใจอ่ะ
นะซึ่งโอเคห้องนี้ก็คือโทนออกแบบขาวๆแต่เน้นสีสดใสขึ้นมาหน่อยเพื่อเป็นงานออฟฟิศที่มันตื่น
คืออย่างนี้ ชั้นนี้คือ key ของสีคือสี
ขึ้นมา
blue แล้วมันก็จะถูกลดลงไปเป็นฟ้า แล้วก็มาหยอดส้ม ใช่
แต่ที่ชอบคือพี่จังอะไรนะเขาคิดได้ไงไอ้ทางผ่านแต่ละห้องอ่ะที่ใช้ไอ้เหมือนเป็นตู้
อันนี้กูเป็น
ช่อง freeze อะไรเงี้ยช่อง
คนเลือกหมดเลยคืออยากตอนแรกอะใช้แค่ข้างล่างไงเพราะอยากให้มันเป็นเหมือนผับเกาหลี
freeze แอร์
แล้วรู้สึกว่ามันใช้งานได้เยอะเพราะว่ามันกั้นแอร์ได้
เนี่ย นี่เป็นไอเดียของบอสเอง
แค่ตรงนี้ ใช่ แล้วก็เลือกสีตามชั้นไง ชั้นนี้น้ำเงินก็เลือก blue
ที่สำคัญคือไม่แพงแล้วก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้
อืม ถูกต้อง ก็แค่ถอดออก
แค่นั้นเอง
ใช้งานได้จริง
งานพี่โรเล่เท่นะจริงๆอยาก
มีงานมิโนเลเคิร์ตโคเบน
จะมีแบบงานพี่โรเล่สักชิ้นในบ้านเหมือนกันชอบ
ตอนแรกกูจะไปดูอีกงานหนึ่งแล้วเดินเข้าไปในแกลเลอรี่เสือกเจอรูปนี้ก่อน แล้ววางอยู่คู่กัน สรุปกูไม่ซื้อรูปนั้นเลยกูซื้อรูปนี้ มันเหมือนแบบเคิร์ตมองเราอ่ะ
วันนี้เนาะสายดนตรีแม่งเคิร์ดแม่งมาแล้วอ่ะ เทพเจ้าเคิร์นมาแล้วอ่ะ
แล้วงานพี่โรเลตอนนี้ก็ไม่ใช่แบบนี้แล้วเพราะเขามีลูกแล้วไงงานเขา soft ลง
งานเขา soft ลง dark แม่งฉันเครื่องในนู่นนั่นนี่สื่อสารออกมาว่าจิตวิญญาณร็อกอ่ะ
เฟี้ยวอ่ะ จริง มีคงมีคอร์ด
ถ้าพูดไว้อ่ะ
จริงเนี่ย Smell Like Teen Spirit เป็นไงโคตรเฟี้ยว
แล้วก็ห้องชั้นนี้คือชั้นสอง
อันนั้นก็อาจารย์ โซเรียมา
หูย
งานปริ้นพี่งานนี้งานเด็กมหาลัยเป็น thesis
เหรอ
เป็น artist น่ารักว่ะ
เฮียเจ๋งว่ะมันเอากอซิลล่ามาพ่นไฟ
เป็นไฟ
ด้วยน้ำอ่ะด้วยก๊อกน้ำอ่ะ
โคตรน่ารักเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตอนนี้มันสีแดง ห้องน้ำชายจะถูกแบ่งเป็นห้องน้ำชายสีแดงทั้งตึก
อ๋อเลยใช้ประตูแดง
ห้องน้ำหญิงเป็นสีฟ้าทั้งตึกแล้วก็ห้องน้ำก็คือผับเกาหลี
โอ้ ไอ้เหี้ย
ไฟเขียวกระเบื้องแดง
ไม่รู้ว่าทีมงานพนักงานจะแวะมากินรามยอนในนี้หรือเปล่า แม่งเป็นเรื่องเกาหลีเลย
<laughs> เมาเลยเมาเลย
โอ้ยซัดรามยอนกันในนี้ละมึง
แล้วก็รูปก็เป็นรูปจากที่บิ๊กเทล
ลิงก์มาจากออฟฟิศเก่าแล้วนะแล้วก็
ต้องสนุกต้องสนุก
มาสนุกแบบเกาหลี
อันนี้ก็งานของ KNN5 ฝั่งนี้เป็นผู้หญิง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ๋อ
ฝั่งนู้นเป็นผู้ชายผมน้องสีน้ำเงินไง
อ๋อ
ก็เลยหยอดสีน้ำเงินเอาไว้อันนี้ก็
นี่คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ครีเอทีฟวันหนึ่งถ้าทำรายการให้คนอื่นเลยโดยที่ไม่ได้เป็นรายการโคตรคูลจะได้แยก unit ไงก็เลยแบ่งห้องไว้เลย
ซึ่งโทนการออกแบบออฟฟิศของ Creative ก็
ชั้นนี้สีเหลืองสีเหลือง yellow มีดอีโต้
สีเหลือง yellow
มีดเป็นไงที่จับ
เฮ้ยอีโต้เป็นที่เปิดที่จับอีโต้
เป็นมีดอีโต้
มุกของ Creative นะ yellow อีโต้
แล้วก็อันนี้งานของคุณสิริอันนี้ก็น่ารักเป็น tomato ดูสีมันป๊อปออกมาจาก
อ๋อแม่งมี
ผนังอะนะ
EO หมดเลยใช่ไหมแม่งสีเหลือง yellow นี่มีดมีอีโต้
tomato
งาน tomato มึงไม่เอารถวีโว่มาแล้วบ้างหลังตอนเนี้ย ไป go go
กล้องมาถ่ายแล้วขยันหน่อย
อีโต้ โอ้
ตั้งใจหน่อยเว้ย
ยงานครีเอทีฟเว้ย
ตั้งใจหน่อยเว้ย
เห็นไหมมันก็เลยแบบไอ้หยงมันเลยจดคำเล็กๆสั้นๆของมึงไว้ตรงนั้นนี่อ่ะ
ไอ้ข้างบนของข้างบนของอู๋ ผมไม่เคยเขียนอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เขียนว่าหลวงอย่ากวนตีนให้มาก ไม่งั้นจะโดนไล่ออก
เป็นไงเป็นแบบคำคมเอาไว้แบบเป็นคำแบบเอาไว้ปลุก
เฮ้ย มอตโต้เหี้ยอะไรหยงกูมาแล้วเนี่ย
สมมติมึงตัดออกแล้วเหลือหยงกูมาแล้วมันจะมีคำถามมาทำไม นะ
ว่าทำไม
มาทำไมแต่พออย่างนี้กูมาแล้วนะมันคนละบริบทกันมันไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แม่งแต่ละคนแม่งได้มอตโต้เล็กๆขยันทำงานกันชิบหายเลย
อันนี้ก็งานพาโบ
อ๋อนี่เหมือนกัน
น้องข้างบนเมื่อวานแล้วก็อันนี้งานของคุณเป๊กนี่น่ารักมากเป็นดินสอสีใช่อันนี้ก็ห้องน้ำหญิงสีฟ้า
ใช่น่ารักน่ารัก ชอบตรงที่แบบเป็นออฟฟิศที่ใช้ในวัสดุอะไรง่ายๆ
ใช่ไม่แพง
แต่มันทำให้มันน่าสนใจขึ้นนะคุณผู้ชมอันนี้คือเราพอดูแล้วเนี่ยพวกนี้อิฐอย่างนี้คืออิฐที่ทำห้องน้ำสมัยก่อนเลย
ใช่ ใช่ แต่พอเราเลือกสีที่ดีแล้วจับคู่สีที่มันน่ารักอ่ะ มันจะทำให้มัน
อืม
pop up ขึ้นมามันน่ารักดีแล้วก็กระจกก็เป็นกระจกแต่งหน้าสำหรับสาวๆเลยเผื่อแบบเติมหน้าเติมอะไรกลางวัน
อืม วัสดุเฉยๆธรรมดาแต่ถ้าจะเป็นฟังก์ชันเอ้ยเราต้องใส่ของแพงให้เขา
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะใส่
เพราะว่ามันได้ใช้งาน ขนาดนี้นะ
โลโก้โคตรคูลด้วยนะไม่แพง
เหรอ อ๋อฉะนั้นก็ลองไปหาซื้อกันได้อย่างนี้ได้
ไม่แพงเลย ใช่เฟี้ยวเลยกลัวเดี๋ยวน้องๆเราจะแต่งหน้าเป็นสไตล์เทาหลี
เกาหลี
ใช่
เราก็เลยจัดไฟให้หน่อย
ห่วง ห่วงห่วง
จัดไฟชั้นสองไป
อันนี้ก็งานคุณเป๊ก
เหมือนกัน
เป็นดินสอสีเหมือนกัน
เฮ้ย
แล้วด้านหลังก็เป็นเบนซิล่านี่ตัดตามเฟรมเลยอยากได้ก็เลยไปประมูลมาอันนี้ก็ทูเฉยเหมือนกันก็เป็นน่ารักดี อันนี้ก็ KNN5 ที่บอกฝั่งนู้นไงฝั่งนู้นหญิงฝั่งนี้ชาย นี่ชั้นหนึ่ง
ฟึบ
เนี่ยก็งานน้องแม็กชาน่ารักสุดๆสองฝั่งฝั่งนี้เป็นปลาสีเหลืองฝั่งนู้นปลาสีน้ำเงิน
แสดงว่าชอบจริงๆน้องแม็กชายชอบจริงๆอันนี้กูชอบ
ซื้อคู่กัน ชอบมาก
ฉันการที่ออกแบบ
อันนี้ผมได้มาจากใครรู้ไหมปริ้นคาร์นิวัล
อ๋อเหรอ
ใช่เขาเก็บไว้แล้วผมไปช้อนต่อมาแล้วรู้สึกว่าพอเป็นพื้นเหลืองแล้วมันหยอด
ปล่อยมาเหรอเขาปล่อยมา
น้ำเงินเขียวแดงมันเดินเข้ามาแล้วมันแบบ
มันป๊อปมันว้าวขึ้นมาว่าเฮ้ยแม่งดึงดูดให้ดูอ่ะ
ใช่ ซึ่งอันนี้มันคือ bench ที่เอาไว้พนักงานเอาไว้ใส่รองเท้า
ก็ต้องเลือกมาด้วย
ก่อนจะออกกลับบ้านอะไรอย่างนี้
ถ้าสมมุติว่าผมเป็นลูกค้า คุณจะให้เกียรติผมยังไงอ่ะเหมือนกัน
ถ้าเป็นลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้ามาที่นี่น้อยเพราะเราจะคุยออนไลน์กันสมัยนี้ถูกไหมเมื่อก่อนห้องนี้เป็นห้องรับรองลูกค้าแต่ว่าลูกค้าตอนนี้เรารู้สึกว่ามาน้อยอ่ะเราเสียฟังก์ชันห้องไปแล้วก็เลยทำห้องนี้เป็นห้อง AE เอาลูกค้าไปอยู่ห้องประชุมแดงซึ่งมันจะมีห้องประชุมเล็กก็ให้ลูกค้ารอแป๊บเดียวคือถ้าลูกค้ามากับศิลปินด้วยจะแยกให้ลูกค้าอยู่นี่ให้ศิลปินอยู่บนแต่ถ้าลูกค้ามาอย่างเดียวแล้วศิลปินไม่ได้มาก็จะให้รอข้างบนหรือว่าให้รอห้องประชุมเลยเผื่อต้องคุยงานข้างบนชั้น5อะไร
ซึ่งเข้ามาตรงนี้ให้แสงเข้ามาแล้วก็ยังเหมือนเดิมที่ลิงก์จากออฟฟิศโคตรคูลเดิม
จากออฟฟิศเดิม เป็นไอเดียใหม่สามารถ flip ได้แล้วแต่คุณจะทำคำอะไรก็ได้
อ๋อนี่โคตรคูลปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นะ นี่ X กันนี่ X บอนวันนั้นบอนมา
อ้าววันนี้ specspace มายาวไปนิดหนึ่งเป็น
อ่ะ
SP SP ยังพอได้
อะไรอย่างนั้น
ประมาณนี้ปรับฟังก์ชันตรงนี้ได้
ใช่มันก็เป็นจุดถ่ายรูป
ถ่ายรูป display ไปอันนี้เหมือนกันนี่คือ
เป็นเหมือน backdrop ป้ายบอกทั้งหมดว่าชั้นไหนชั้นไหนงานอะไรชั้นหนึ่งก็มี
ออกไปบอกว่า มีชั้น เจ๋งดีนะ
canteen นะ meeting room มี AE แล้วก็ห้องน้ำ ก็แบ่งฝั่งไปแล้วก็ชั้น2 Creative ที่เราเดินเมื่อกี้ชั้น3ก็เป็นโซน Editor เป็น Post Production ทั้งหมดเห็นไหมเนี่ยก็จะมีซ่อนกิมมิค
จุ่มจุ่ม
จุ่มๆเป็น pantry เล็ก
จุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มนิดนิด
pantry เล็กก็คือกระเบื้องส้มเมื่อกี้
ไม่ก็ได้แค่นี้
ใช้สีเดียวกันเห็นไหมสังเกตป่ะ
อ๋อลิงก์กันขนาดนั้น
น้ำเงินกับส้ม ใช่
ไอ้บ้าเอ้ย
สตูสีอะไรสีขาวชั้น2สีอะไร
เหลืองเฮ้ย
เห็นไหม อันนี้คือเป็น glass house ก็ใช้เป็นกระจกสะท้อนตามสีเลยเนี่ยเห็นไหม
คิดดูว่านี่คือ Office Creative ที่มันทุกอย่างมันผ่านความคิดมาหมดแล้ว
ใช่
แล้วก็ทำให้ออกมาเป็นภาพแบบนี้นะโอเคนี่คือฝั่ง AE
AE อ่ะแล้วก็นี่
ขายงานตรงนี้
canteen ก็เป็นที่กินข้าวของน้องๆพนักงาน
อ๋อแคนทีนซ่อนตรงนี้เหรอ
มีกับข้าวพนักงานกลางวันให้ผับเกาหลีไหมนี่
โอ้โห
สุดๆบาร์ลับบาร์ลับโคตรคูล
เก่าสุดๆคือ นั่นคือบาร์ลับเลยเว้ยฟังก์ชันมันน่าจิบอ่ะเข้าใจไหมฟังก์ชันมันน่าจิบคือมันมี
ใช่
pantry ตรงนี้
แล้วกลางคืนเราก็จะเปิด
สักสอง drink ค่ะ
roof ออกไงเหมือนบ้านเดิมที่เป็น
อ๋อ
glass house เราก็เปิดพอตอนเย็นแล้วก็เปิดเพราะว่ากลางวันตอนเที่ยงอ่ะแสงมันสู้ไม่ไหว มืดๆหน่อยเปิดนะโอ้โห
โอ้โหความสุขในบาร์ลับเลยเราเนี้ย
มันแรงจิต มีความสุข
จิตโอ้โหเหมือนที่เราคุ้นเคยโอ๊ต
แล้วตอนเช้าเราจะได้รู้บางทีอยู่บ้านเก่าเช้าเราไม่รู้
ไม่รู้
มัน
มืดตึ๊บกันไปตึ๊บแสงลง
ม่านมันมืด พอเปิดแสงลงปุ๊บโปร่งเลยห้องดูโปร่ง
คนละแบบเลยมีของกินมีวันนี้มีอะไรปลาดุกเนี่ย
วันนี้มีปลาดุกผัดเผ็ดกับต้มตำลึงต้มจืดตำลึงเฮ้ยอร่อยมันเล่นไปแล้วเวลาเราเหลือเราก็
ดูเลย
แพ็คทำเป็นห่อเล็กๆแล้วก็ให้พี่ยาม ตอนเย็น เฟี้ยวดีก็เนี่ยเป็นออฟฟิศที่ไม่อันนี้คือไอตอน39นี่คือคนยังไม่เห็นออฟฟิศนี้นะก็ภาวนาว่าปีนี้พอเห็นคนเห็นออฟฟิศมากขึ้นก็เผื่อจะแบบขึ้นมาอีกหน่อย35ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปประมาณ 98% แล้วเหลือแค่ detail เล็กๆน้อยๆพวกต้นไม้ที่ยังไม่ได้มา decorate พอต้นไม้ decorate หลังนี้แล้วต่อไปจะเปิดม่านรอบนี้ทั้งหมดเพราะมันจะได้ไม่ดูเป็นปูนแล้ว
จะย้ายอีกไหมตอนนี้คือพอคนพนักงานขยายตัว
คิด ตอนนี้คิดเผื่อไว้อีก4ปี3ปีข้างหน้าคือถ้าสมมติมันโตมากๆแล้วมันประสบความสำเร็จจริงๆมันก็อาจจะต้องขยายไปสเกลที่ไปซื้อที่เปล่าแล้วทำสตูดิโอแบบก็หลักแบบ100-200
มันอาจจะ
คนอะไรแบบนั้นแต่ว่าสตูก็เราก็ยังเป็น compact อยู่นะไม่ให้มันใหญ่เกินกองเล็กๆของเราเรายังมีความสุขกับการทำรายการออนไลน์อยู่
ความสุขที่มันจะเต็มสเกลมากกว่านี้มันอาจจะเป็นสตูที่มันใหญ่ขึ้นที่มึงอยากจะทำหรือเปล่า
แล้วก็สิ่งที่มันทำ detail ทุกอย่างที่เห็นนะเราทำจากความที่รู้สึกว่าอยากให้น้องๆในออฟฟิศคนทำงานมีความสุขหลังบ้านเราแข็งแรงอ่ะมันก็เติบโตไปแบบแข็งแรงไงทุกอย่างของที่เราเลือกแม้กระทั่งอาหารห้องน้ำที่เราเลือกทำให้มันมากขึ้นแม้กระทั่งในห้องน้ำที่แกนทิชชู่อ่ะยังมีตัววางโทรศัพท์เลยอ่ะเพราะว่าเป็นคนใส่ใจพวก detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราใส่ใจพนักงานอ่ะมันทำให้พนักงานเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนสำคัญของออฟฟิศของเราและให้มันเติบโตไปด้วยกันโคตรคูลอ่ะถ้ามันไม่มีน้องๆทุกคนอ่ะมันก็เติบโตมาแบบนี้ไม่ได้หรอกมันก็ต้องยอมรับ
ใช่ ไม่แปลกใจว่าทำไมโคตรคูลไปที่39แล้วของประเทศที่คนอยากมาทำงานก็คิดว่าปีหน้าผมก็อวยพรคุณแล้วกันว่าให้ออฟฟิศขยายตัวขยายอันดับขึ้นไปให้มันติดแบบ
ครับ
top 10 ให้ได้ว่ะโอ้โห้นะ
โอ ยนี่ขยายมันจะขยายกันแล้ว
โอ๊ตได้เติบโตจากเพื่อนที่เราอยู่กันมา10 กว่าปีแล้วโอ๊ตมีออฟฟิศแรกของตัวเองที่ทุกคนรักและเป็น home office แล้วและตอนนี้ก็เลยอยากจะมาดูว่าออฟฟิศของโอ๊ตอีกออฟฟิศหนึ่งที่มันขยายตัวไปบอกว่าคนเพิ่มมามันจะเป็นยังไงมันก็เติบโตไปพร้อมความคิดมึงและตัวตนของมึงที่ชอบ
ถูกต้อง
art สุดท้ายเขาค่อยๆเสพมาแหละนี่คือตัวตนโอ๊ตในอายุ40
แต่อย่างหนึ่งมันก็ยังอบอุ่นอยู่นะสังเกตในแต่ละชั้นมันก็จะมีความมันจะมี
ที่มันใส่เข้ามา มันยังอบอุ่นอยู่
detail ที่เราใส่เอาไว้ให้น้องๆเสมอ
เพราะมึงตอบโจทย์ฟังก์ชันน้องๆไง
ถูกต้อง
ถ้าเราไม่ออกไปถ่ายรายการข้างนอกเราก็จะเข้าประจำออฟฟิศนี่แหละเข้ามาหาน้องๆนี่คือบอสที่รับผิดชอบโคตรคูลครับ
อยู่ออฟฟิศทุกวัน
นี่คือหัวเรือใหญ่ของโคตรคูลที่ครั้งหน้าจะเป็นยังไงผมก็รอสัมผัสนอกจากออฟฟิศที่ขยายแล้วผมรอบ้านเขาครับผมแล้วรอว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จ
โอ้
แล้วผมจะไปวันนั้นนะครับผมจะขอไป
ย
specspace อยู่ที่ใช่วันนั้นนะ
เย็นๆค่อยๆทำทีละอย่างเพราะตอนนี้ก็ยอมรับว่าทำออฟฟิศตังกูหมดเหมือนกัน
ไกลแล้วนะเพื่อนนะ โอเคโคตรคูลขอบคุณเพื่อนโอ๊ตครับ thank you นะเพื่อน
ครับผมขอบคุณมากครับ
เจอกัน specspace ข้างหน้าจะไปอยู่ที่ใช่ไปที่ชอบที่ไหนหรือจะเป็นใครคอยติดตามครับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์
ครับ
โคตรคูลแล้วก็ specspace ด้วยครับ